จะอีกนานแสนนานอีกไกลแสนไกล เราจะผูกใจไว้ด้วยกัน
เป็นคอนเสิร์ตผู้หญิงล้านม้วนค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นฉลองครบรอบ30
เป็นการครบรอบในกี่
ปีในวงการหรือว่าอะไรไง
ไม่ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นใหม่กับเพื่อนๆทีมงานด้วยกันนะคะก็เรียกว่า ใครก็ตามที่ณตอนนั้นเราทำเป็นม้วน เราเรียกเป็นเทปนะเป็นเทปเป็นตลับ ก็ไม่ใช่ยาหม่องนะคะ ก็เรียกว่าเป็นม้วนนะคะใครก็ตามที่ถึงล้านม้วน คนนั้นก็จะอยู่ในบนคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
อ๋อ
ความพร้อมตอนนี้เตรียมไปได้เยอะยัง
ความพร้อม
ตอนนี้ แค่เกริ่นๆคุยกันค่ะว่าแนวทางจะไปในทางไหน เพราะว่าแต่ละคนก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไป
จะมีกลิ่นอายสมัยแบบ
ล้านม้วนนี้มีใครบ้างคะพี่ใหม่
ก็ต้องติดตามดูไม่บอกแต่เป็นพี่ใหม่คนหนึ่งแล้วล่ะ ใช่ค่ะจะมีซิงเกิลด้วยแต่ว่าซิงเกิลนะตอนนี้คือพี่ใหม่กำลังทัวร์ทั่วประเทศทั่วโลกเลยอ่ะก็เรียกว่าจะไม่อยู่ในเมืองไทยเลยจนกระทั่งนั่นนะคะสิงหากันยามันก็เลยต้องเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ต next shot ก็คือช็อตต่อไปก่อนก็เอาเลยทีละช็อตก็เลยคุยกับทางพี่ดีพี่นิ่มสีฟ้าแล้วก็ทางคุณไพบูลย์แกรมมี่ว่าไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้
จะได้ฟังกันแล้ว
ค่ะค่ะ
แนวเดิมไหมคะ
ตอนนี้มาทำหายมานานเท่าไหร่ใช่ไหมคะจริงๆพี่ใหม่ไม่ค่อยได้ทำซิงเกิลนะส่วนใหญ่จะทำเป็นรีเมคมากกว่าเอาเพลงของคุณ Big Ass เพลงฝุ่นเอาของ Pub Potato เธอยังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณแหนมด้วยนะคะให้ฉันดูแลเธอจะเป็นการรีเมคมากกว่าไม่ค่อยได้ทำแบบว่าเป็นซิงเกิลแต่งขึ้นมาใหม่เท่าไหร่นอกจากเป็นเพลงละครช่อง3นะตอนนั้นค่ะก็ตอนนี้ก็คงจะเป็นการแต่งขึ้นมาใหม่เลยค่ะ
จะเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ค่ะก็คงเป็นแนวแบบ สนุกสนานแซ่บๆมันๆก็เป็น character เราเนี่ยแหละค่ะ
ท่าเต้นต้องแซ่บด้วยป่ะคะ
<coughs> ก็คงต้องมีบ้างอะเนอะเพราะว่าแต่ตอนนี้ก็ เอากำลังดีเอาที่มันเป็นเรา ให้เหมาะกับเราก็ต้องให้กัลยาณมิตรดีกว่าเพราะว่าอาจจะถูกพระเจ้าสาปมาแบบนี้ให้แบบว่าเธอไม่ต้องไปมีคู่เธอไม่ต้องไปมีคู่รักแบบเหมือนคนอื่นเขาร่วมหอลงโลงโรงเนอะถ้าลงโลงก็ไม่ไหวค่ะก็เลยคิดว่าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เบาๆนะคะก็เลย <laughs> ฝากน้ำแร่ด้วยนะคะไม่ใช่ฝาก Slim Concept กับน้ำแร่ค่ะก็คิดว่าเราใหม่ปวารณาตัวใหม่เองแล้วล่ะมาเป็น10 ปีแล้วว่าชีวิตเป็นอย่างนี้เนาะเราต้องเต้นเราต้องร้องแล้วคือเคยแม้กระทั่งคิดอยากจะทำงานเปิดร้านอาหารเพราะแม่ทำอาหารอร่อยอยากจะทำอย่างอื่นก็คือมีเนี่ยค่ะที่เป็นผลิตภัณฑ์จริงๆจังๆกับเขานอกนั้นคือต้องกลับไปร้องเพลงกลับไปงานแสดงมันเหมือนกับว่า Born this way born มาแบบนี้เกิดมาตรงนี้คุณต้องอยู่ตรงนี้ reborn ค่ะ